ครับวันนี้ได้นำคณะของตำรวจไทยนะครับ แล้วก็ทาง ท่านเลขารัฐมนตรี กระทรวงดิจิทัลนะครับ ได้ร่วมกัน ไป หารือขอความร่วมมือกับคณะของทาง กัมพูชานะครับ เพื่อขอความร่วมมือในการ ดำเนินคดี ความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ โดยเฉพาะการหลอกลวงในในลักษณะของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นการนำหมายจับไปทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด หมายนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นการนำหมายจับไปมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำให้ทางกัมพูชาเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบ แล้วก็จับกลุ่มตามหมายจับให้เรา แล้วก็นอกจากนั้นอาจจะมีคนไทยที่ยังไม่ถูกออกหมายจับ แต่เข้ามีส่วนร่วมกับกระบวนการดังกล่าวเนี่ย ก็ขอให้ ถ้ามีความผิดอย่างอื่น ก็ขอให้ นำตัวมาให้ทางเรานะครับ วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือ เชื่อว่าเป็นความร่วมมือที่ดีนะครับ เบื้องต้นเท่าที่ทราบจากการประสานงานในเบื้องต้น เราสามารถ จับกลุ่มตามมาจับได้ ยี่สิบเอ็ด หมายนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ ก็ อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าการทำงานนะครับที่เราได้รับการชักชวนว่า ไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะกัมพูชานะครับ ว่าจะเป็นงานดีอะไรต่างๆเนี่ย สุดท้ายแล้วก็จะอาจจะเป็นงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการหลอกลวงคนไทยด้วยกันนะครับ ซึ่งท่านก็ต้องระมัดระวังว่าเมื่อท่านไปทำแล้วนะครับ ท่านก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกันนะครับ ก็อยากจะฝากว่าอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายนะครับ มีอะไรก็สอบถามทางเจ้าที่ตำรวจก่อนนะครับ